พี่ต้อมครับในบรรยากาศกองถ่ายในซีรีส์มีเรื่องอะไรที่แบบ แปลกๆหรือเรื่องอะไรที่แบบชวนขนลุกอย่างประสบการณ์ตรงที่พี่ต้อมเล่าให้สองฟังเมื่อสักครู่
ไอ้ตัวซีรีส์เองเนี่ยมันถ่ายเร็วไม่ค่อยมี
ครับ
แต่ตอนไอ้ภาคแรกอะมีภาคแรกอะมีแบบมีเยอะแบบเป็นพวกแบบ
อืม
เราไปถ่ายฉากจบ ที่นครสวรรค์ โรงแรม เปิดหน้าต่างไปปุ๊บเนี่ยก็เห็น เป็นฮวงซุยอะเราก็ถือแรกเราไม่รู้ไง
อืม ครับ
ถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับไปโรงแรมดึกๆปุ๊บเนี่ยแล้วก็เปิดหน้าต่างรับลมสูบบุหรี่
ครับ
มันทำไมมันขาวๆวะ เฮ้ย ก็ต้อง มองต้องมา มันเป็นเนินเนี่ยเนินไอ้ฮวงซุยอะเต็มเลยแล้วทีนี้คือเราก็นอน
ครับ
นอนปุ๊บเนี่ย เรานอนช่วย โรงแรมต่างจังหวัดมันสองเตียงอะ แล้วผู้ช่วยอะ มันน้องมากอะ
ครับ
น้องเด็กมากเราก็นอน นอนปุ๊บแค่หลับตา1 2 3ไม่หลับนะ1 2 3เตียงอะเอ็นเหมือนเงี้ย แล้วก็เอ๊ะ มันเอ็นไหมมันยังไงวะหรือว่ามันเตียงมันยุบ เตียงมันแบบเก่าแล้วก็เอา ก็ คืนกลับมา อะไรของมันวะแล้วก็ เอ็นอีกข้างนึง
อืม
เฮ้ยมันเตียงมันเก่าแล้วไงก็ต้องไม่ใช่ละ
ครับ
คือรู้สึกไม่ใช่ละ และอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราก็ลืมตาเขาก็ลืมตา ไอ้เตียงอะ เตียงที่มันยุบๆอย่างเงี้ย เห็นคาตาว่ามันยุบอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย ก็คืนกลับมา เราหันกลับไปปุ๊บเนี่ยเราก็เห็น ผู้ช่วยนอนอยู่ เพราะมันเด็กอะไม่กล้ามานั่งอย่างนี้หรอก
ครับ
แต่ก็โดนแล้วมั้งเนี่ย อะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เลยแบบคือตอนนั้นเหนื่อยมากอะเราก็เลยแบบเหนื่อยใจ มึงอย่ามานะกูโกรธนะกูเริ่มโกรธแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้มันต้องถ่ายเช้าไงฉากจบด้วย
อืม ครับ
ก็เลยแบบที่เจอจังๆนะ
โอ้จังๆเลยนะเนี่ย
จังๆนะอันนี้จัง
โอ้โห โหเป็นใครเป็นใครก็หลอนเนาะอย่างนี้เนาะฮะ
ครับค่ะ
อาจารย์